ที่ลูกจะไม่อยู่เพื่อตัวเอง ลูกประกาศว่าชีวิตของลูกไม่ใช่ของตัวเอง และมันจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกประกาศการกลับใจแบบไม่อาย ใครจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลูกภูมิใจ ว่าลูกเป็นคริสเตียน ว่าลูกเป็นของพระองค์ ขอบคุณที่ตายเพื่อลูก วันนี้ลูกมาตายเพื่อพระองค์ ขอบคุณที่ฟื้นขึ้นมาเพื่อลูก วันนี้ลูกจะพ้นฟื้นขึ้นมาเพื่อพระองค์ ขอการยอมจำนนอย่างเต็มขนาด
การยอมจำนนอย่างเต็ม
เมื่อลูกลงไปในน้ำ
ลูกลงไปในน้ำ
บาปพ่ายแพ้แล้ว
พ่ายแพ้แล้ว
อำนาจแห่งการเสพติด
อำนาจแห่งการเสพติด
ไม่มีอำนาจเหนือลูกแล้ว
ไม่มีอำนาจเหนือลูกแล้ว
เมื่อลูกจุ่มมิดน้ำ
ลูกจุมิดน้ำ
โซ่ตรวนฝ่ายวิญญาณฉีกขาด มารซาตานปล่อยมือออกจากลูกทันที และลูกมีชีวิตใหม่ เป็นอย่างพระเยซู คิดอย่างพระเยซู รักแบบพระเยซู และเชื่อฟังพระบิดาเหมือนพระเยซู ขอบคุณพระเยซู ขอทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ลงมาที่นี่ ขอพระคริสต์ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย สรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซู อาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาทุกคน